สวัสด
สวัสดีค่ะ
ีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดกับคมชัดลึกเม้นต์เมาท์นะคะ
เม้นเมาส์ค่ะ
อยู่กับเราสองสาวค่ะประจำตำแหน่งหน้าที่เหมือนเดิมนะคะกับชุดพิธีกร
ค่ะวันนี้ ใช่ค่ะ
ออกจะแบ๊วแบ๊ว
เบลเบลสวยๆ พี่แป๋วนะ
สวยๆอย่าได้แคร์
เบลเบลเบลมากเลยนะเราวันนี้สองคนอะ
แบ๊วมาก แต่สังเกตนะคะท่านผู้ชม
แอปแอปแอป
ชุดเรานี่คือจะต้องเป็นดูโอ
ใช่แล
จะต้องค้ล้ายๆกันแต่ว่าสีต่างกันแค่นั้นเอง
ว สีต่างกันใช่พี่
อันนี้เป็นคอนเซปต์ของช่วงเวลาของเราช่วงช่วงรายการของเรา
ใช่ เสมือนฝาแฝด
ฝาแฝด
แฝดคนละฝา
หน้าตาก็ดูหน้าตาดีเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกัน
เออพี่น้องขันตามกันมา
อะไรประมาณนั้นนะคะท่านผู้ชมอ่ะเพญนภาวันนี้เราก็มีข่าวข่าวในวงการบันเทิงให้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเหมือนเดิม
โอ้ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
ต้นสัปดาห์แบบนี้ก็มีข่าวร้อนข่าวฮอตไม่แพ้วันอื่นนะ
ใช่ ข่าวข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่พี่แป๋วสนิทสนมมาก เป็นพี่สาวพี่แป๋วนั่นเอง
เป็นแหล่งข่าวที่สนิทสนมใกล้ชิด
<laughs> อืม
ประหนึ่งเหมือนแบบว่าต้องหมอบคานนะเมื่อก่อนทำข่าวสมัยเมื่อย้อนกลับไปสิบห้าปีอุดูแก่เหมือนกันเนอะ
อืม <laughs>
ก็จะแบบว่าคนจะมองว่าแหล่งข่าวคนนี้นี่เข้าถึงตัวยาก
ใช่แล
อ่ะเพน้เล่าหน่อยว่าสมัยก่อนนี่เข้าเฝ้ายังไง
ว โอ้ยพี่แป๋ว ค่อนข้างยากเลยพี่แป๋วจะบอกว่าแบบเออที่ผ่านมาเนี่ยคือเพนเป็นนักข่าวตอนแรกเพนก็เก่งนะเป็นนักข่าวใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวพี่แป๋วเพราะว่ากว่าจะสัมภาษณ์คุณแดงคนนี้ที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือคุณแดงสุรางค์เปรมปรีนั่นเอง
อืมอืม
เพราะว่าเวลาสัมภาษณ์เนี่ยค่อนข้างยาก เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือประเด็นหลักๆเลย คือห้ามอัดเทปพี่แป๋ว
อืม
ใช่ไหมเราต้องจด
เอ็มพี สาม หรือว่าเทปอะไรยังไงไม่สามารถอัดได้นะคะท่านผู้ช่ม
อ๋อ ใช เราต้องจดเท่านั้นพี่แป๋วใช้สมองแล้วก็ความจำเท่านั้นอ่า
ใช่ล้วนๆก็แปลกนะเป็นผู้บริหารที่น้อยคนนะส่วนใหญ่เขาอยากจะให้อัดเทปเพื่อเป็นหลักฐานพูดอะไรผิดไปจะได้มีหลักฐานหรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้พูดไปแล้วนักข่าวไปเขียนจะได้มีหลักฐานมาชี้แจงแต่นี่คือคุณแดงจะไม่ให้อัดเทป
อืมค่ะ ใช่ อ่า ค่ะ อืม
เด็ดขาดเลยเป็นอย่างนี้มาเป็นแบบหลายสิบปีแล้วอะ
จริงๆต้องบอกว่าเป็นนักข่าวใหม่ๆเนี่ยถือว่าเป็นคุณสัมภาษณ์คุณแดงเนี่ยเป็นปราบเซียนเลยนะพี่แป๋วปราบเซียนมาก
ปรับเซียนใช่ นักข่าวใหม่ๆถ้าเกิดใครจะอยากเก่งเก่งกาจสามารถคือต้องไปให้
จะเกรงมาก อ่า
สัมภาษณ์คุณแดงแล้วจะรู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเพราะว่าหินจริงๆ
แต่ละ ค่ะ แต่ล่าสุดแต่ล่าสุดนี่พี่แป๋ว่คุณแดงเปลี่ยนไป
ใช เปลี่ยนไปมากค่ะท่านผู้ชมต้องบอกเลยนะคะเมื่อวันนี้ตอนช่วงบ่าย
<laughs> เปลี่ยนไป ค่ะ
มีการแถลงข่าวการจัดประกวด
อืม
เดี๋ยวนะคะเปลี่ยนชื่อใหม่ค่ะท่านผู้ชมจากมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สเปลี่ยนเป็นมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์
จะ ชื่อเปลี่ยนชื่อใหม่จะสับสน
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม
คือต้องบอกก่อนนะคะเมื่อก่อนเนี่ยการประกวดนางงามเนี่ยช่องเจ็ดสีก็คือเป็นรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดงานโดยมีคุณแดงเนี่ยถือลิขสิทธิ์อยู่ในเมื่อคุณแดงเนี่ยย้ายออกมาจากช่องเจ็ดก็คือหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดไม่ได้เซ็นสัญญาต่อก็ต้องออกมาทำเอง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
คือทุกวันนี้คือทางอเมริกาก็ยังไว้วางใจให้คุณแดงคุณแดงเนี่ยทำสัญญา
ดูแลอยู่เหมือนเดิม
ก็คือดูแลแล้วคือมีการแบบว่าจัดการประกวดได้ก็คือประกวดนางงาม
อืม ค่ะ
มีช่วงอายุนะคะตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าปีสามารถที่จะไปประกวดอ่ะเพนเกินยังอายุ
ยี่สิบห้าปี โอ้ตายยังได้อยู่พี่แป๋ว
ยังได้อยู่ใช่ไหม
หน้าไทยๆอย่างนี้พอได้ไหมอะ
พอได้แล้วสูงๆอาจจะได้หรือเปล่าไม่ได้
<laughs> ไม่ได้อะสุด
อาจจะตกรอบแรกตรงสูงสูงหน้าเนี่ย
ตกรอบใจแล้ว
ไทยๆนะพอได้อยู่
หน้าไทยนี่พอได้อยู่
ก็คือใครที่รู้ตัวว่าสวยหุ่นดีมีความสามารถ
<laughs> อืม ค่ะ
สามารถไปไปสมัครการประกวดครั้งนี้ได้
อืม ค่ะ
แล้วก็นักข่าวก็ถามไทยนะว่าหลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งหรือว่าชนะการประกวดแล้วเนี่ยจะต้องแสดงอะไรยังไงเมื่อก่อนยังเป็นช่องเจ็ดมีรองรับอยู่คุณแดงก็บอกว่าก็ต้องเป็นนักแสดงอิสระ
อืมค่ะ อาค่ะ
หรือเป็นแบบ อาจคุณแดงมีเมาส์เมาส์ด้วยมีบอกว่ามีแบบว่าหยอดไปถึงเอสุภาชัยด้วย
อืม
ว่าคุณแดงต่อไป
ส่งใช่ไหม ให้ส่ง <chuckles>
อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นแบบว่าผู้จัดต่อไปคุณแดงอาจจะเป็นผู้จัดการเหมือนเอสุภาชัยก็ได
อ๋อปั้น
้
เป็นนักปั้น อะไรอย่างเงี้ยอา
บ้านอาจจะเป็นแบบพานางงามไปเป็นดารงดาราอะไรอย่างเงี้ยออกลูกนั้นก็คือแซวๆกัน
อื ม แซว ๆเล่น
อ่ะแล้วงานครั้งนี้ที่ที่จะจัดการประกวดในวันที่สองมิถุนายนทางช่องห้าเวลา
เป็นครั้งแรกนะพี่แป๋ว
เป็นครั้งแรก
ที่มาอยู่ช่อง ห้าใช่ไหมอืม
ช่องห้าใช่ก็คือเวลาสามทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ค่ะ
การโชว์ครั้งนี้นะคะการแสดงบนเวทีรู้ไหมเพนว่าใครเป็นคนช่วยในการแสดง
อืม
คุณบอยถกลเกียรติ
โอ้โฮ
Exact Scenario ก็คือ
รับรองได้ว่าต้องอลังการงานสร้าง
จัดโชว์ให้ฉะนั้นน่ะในค่ำคืนวันนั้นน่ะจะต้องมีแบบนักร้องของ Exact
อานักแสดงดารา
ดาราของ Exact
ใช
แล้วก็มีแบบนักร้องของแกรมมี่เนี่ยไปร่วมงานหมายถึงว่าร่วมโช้ว์จะอลังการงานสร้างยังไงก็ต้องมาดูกันวันที่สองมิถุนายนนี้
่ โอ อืม ใช่ค่ะ จะมีสาวสวยใครเข้ามาในรอบบ้างเออ
ว่าจะเป็นยังไง เข้ารอบแล้วจะมีโชว์อลังการงานสร้างขนาดไหนหรือจะมีดาหรือจะมีแบบผู้เข้าประกวดสวยงามขนาดไหนก็ต้องไปลุ้นไปเชียร์กันนะอ่ะวันนี้สมัครได้แล้ว
อืม ใช่ๆเวทีขาอ่อนนะ
เวทีขาอ่อนนะก็โปรโมทให้คุณแดงเขาหน่อยนะใน
<chuckles> อันนั้นนิดหนึ่ง พี่สาวพี่แป๋วอะ <chuckles>
ใน ในในฐานะที่นะอ่ะมีคนมีคนก็ถามไทยเหมือนกันวันนี้นักข่าวบอกคุณแดงนี่
อา
friendly เกินเหตุอะ
ใช่ ตกใจมากนะพี่แป๋วเพราะว่า
ตกใจมากถ่ายรูปถ่ายรูปกันสุดฤทธิ์
อาเพราะว่าเห็นนักข่าวเนี่ยมีใน เอ่อ มาขึ้น status หรือว่าขึ้นรูปในเฟซ
ในอินสตาแกรม
Instagram เฟซบุ๊กค่อนข้างเยอะเลยแบบว่า
โอ้ยทวิตเตอร์พูดถึงคุณแดงในแง่มุมที่ไม่เคย
ถ่าย ใช่เซอร์ไพรส์มาก
ไม่เคยได้เห็นมาก่อนเลยว่าคุณแดง friendly น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใส
เออ ถ่ายมีถ่ายคิกขุอย่างงี้เลยนะคะพี่แป๋ว <chuckles> คิกขุๆ
ใช่คุณแดงเปลี่ยนไปมาก
<chuckles> ใช่ค่ะ
แล้วคนก็ถามว่าอ้าวอย่างนี้ คุณบอยถกลเกียรติมาร่วมโชว์หมายถึงว่ามาร่วมจัดแสดงให้แล้วจะมีการร่วมงานในเรื่องของละครหรือเรื่องของในอนาคตอะไรยังไง
ค่ะ อืม ใช่มันต้องเป็น ต้องแบบคนก็ต้องปักตั้งตั้ง
เป็นอีก step อ่า
ตั้งหน้าตั้งตารอว่าแบบ เอ๊ะ คุณแดงมาอยู่ช่อง ห้า หมายถึงว่าไม่ได้อยู่ช่อง ห้า มา เอ่อ เอานางงามเนี่ย เอา Miss Universe ใช่ไหมพี่แป๋ว Miss ใช่ไหม
มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์
เออ Miss Universe Thailand มาอยู่ช่องห้า
เออ หมายถึงว่าถ่ายทอดสดออกช่องห้าแล้วมี
ถ่ายทอดใช่แล้วจะมีโอกาสมาเล่นละ มาทำละครละครกับช่อง
แล้ว ใช่
ห้า หรือเปล่า
แล้วก็กับ Exact ด้วยจะอะไรยังไงทีนี้คุณแดงก็บอกว่าเป็นเรื่องของอนาคต
อา ค่ะ
ในต่อต่อไปว่าจะมีโอกาสหรือไม่มีก็ต้องให้ลุ้นกันต่อไปรวมไปถึงประเด็นที่พี่ก็อยากรู้ว่าจริงๆแล้วคุณแดงเนี่ยมีแนวโน้มมีข่าวข่าวว่าจะไปทำทีวีดาวเทียม
อืม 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 เคเบิลนั่นเอง
ต้องบอกเลยนะคะเคเบิลก็คือทีวีดาวเทียม
ค่ะ
อย่างที่พวกเราทำกันอยู่ทุกวันนี้นะคะแมงโก้ทีวี
อย่างที่เราที่เราออกอากาศอยู่ใช่ค่ะ
กับรายการของเราเนี่ยนะคมชัดลึกเม้นต์เมาท์ก็อยู่ในเคเบิลทีวีเหมือนกัน
อืม โอ้ พี่สาวพี่แป๋วคงหยุดพอหรือเปล่า
ก็ไม่แน่ใจ
เยอะแยะแล้วอะ <chuckles>
ไม่พี่เคยเคยคุยคุณแดงเหมือนกันเคยคุยตอนที่ออกมาใหม่ๆว่าคุณแดงโอกาสที่จะทำมีไหมคุณแดงบอกว่าจริงๆแล้วก็ถือหุ้นอยู่ช่องเจ็ด
ค่ะอืม อืม
ยังมีหุ้นยังมีหุ้นอยู่ทางช่องเจ็ดอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืม อืมค่ะ
แล้วการที่จะทำทีวีเป็นของตัวเองทีวีดาวเทียมเนี่ยก็ต้องศึกษากฎหมายก่อนในแง่ของกฎหมายว่าจะผิด
อืมอาจจะผิดกฎหมายใช่ไหมผิดระเบียบ
ผิดระเบียบผิดกฎหมายอะไรยังไงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่ผิดไม่อะไรก็อ่ะโอกาสข้างหน้าเราอาจจะเห็นคุณแดงทำทีวีดาวเทียม
อืม อ่า
เป็นสถานีหนึ่งช่องมาแข่งกับแมงโก้ทีวีก็ได้นะ
โอ้แล้วก็แข่งกับช่องเจ็ดด้วย
ก็แข่งแต่เป็นกลุ่มทางเลือกหนึ่งก็เป็นอีกทางเลือกให้กับคนดูได้ดูแบบเออเคเบิลทีวีอะไรก็ว่ากันไป
<chuckles> ค่ะ อ่า ก็นี่แหละเดี๋ยวคุณแนนก็จะเอามิสยูนิเวิร์สที่ประกวดมาแล้วก็มาเล่นละคร
ใช่มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ก็ไม่เล่นละครออกรายการเป็นพิธีกรมาแข่งกับเราอีกเออก็
<laughs> ใช่ เออเดี๋ยวไม่ไม่แน่พี่เขาคุณแดงติดต่อพี่แป๋วไปเป็นพิธีกรนะ
ไม่แน่นะอาจจะมีการซื้อตัวช่วงชิงไปก็ได้นะอ้าวอันนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องของอนาคตนะ
<laughs> ซื้อตัวอ่ะ ซุปตานะซุปตา
ใช่ไหมล่ะอ่ะในเรื่องของเกี่ยวกับภาพยนตร์คนก็ถามเหมือนกันว่าคุณแดงจะมีการทำก็คือเป็นภาพยนตร์ก็เป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันว่าจะมีโอกาสจะทำภาพยนตร์หรือเปล่าคุณแดงบอกเฮ้ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจก็อาจจะทำกับเครือเมเจอร์ก็ได้นะ
<laughs> อืม ขยับขยาย อ่ะฮะ ค่ะ อืม อ๋อ ใช่ใช่มีมีเหตุผล
นะก็ไม่แน่ก็ก็ไม่แน่
คุณแดงเขาอาจจะอยากลองชิมลางเนาะพี่แบบเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยเอ่อไม่ได้ไม่ไม่เคยได้เอ่อทำหนังหรืออะไรมาก่อนอืม
ทำหนังใช่ไม่เคยจะยังไม่เคยได้ไปคลุกคลีกับวงการภาพยนตร์สักเท่าไหร่ก็ไม่แน่
อ่า ก็อยู่ วงการละครมานาน
ใช่
อืม
ใช่ส่วนเรื่องเคเบิลทีวีดาวเทียมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่ายังไงคุณแดงไม่เคยจะพูดเรื่องนี้เท่าไหร่ก็หนักเป็นวันนี้ก็โปรโมทอะค่ะเรื่องนางงามไปนะก็โปรโมทว่าให้ช่วยลงข่าวนู่นนี่
อืม นางงาม ก็ friendly friendly ไป
ใช่
อืม น่ารักนะ
แล้วทีวีปกติแล้วคุณแดงคุณแดงเนี่ยจะไม่ค่อยให้ทีวีเนี่ยสัมภาษณ์สักเท่าไหร่แต่แต่วันนี้ก็แบบโอ้โหทีวีทีวีแบบไมค์เต็มไปหมด
อ่า เป็นครั้งแรก ไม่ คือคือไม่ไม่ไม่เท่าไหร่พี่แป๋วแต่เทปเนี่ยถือเต็มเลย รอบตัวคุณแดงเลยเป็นครั้งแรกที่แบบว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ <laughs> เพราะปกติเนี่ยคุณแดงจะไม่ชอบให้แบบถือเทปให้ชอบให้โจทย์
ใช่ เออใช่ใช่ถูกต้อง
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณแดงอาจจะมีการล้อเล่นกับนักข่าว ด้วยความที่อาจจะแบบกลัวแบบเออข่าวเข่าอะไรจะแบบว่าหลุดออกไปอะไรอย่างนี้อ่า
อืม อืม เออจริงแล้วคนก็จะมองคุณแดงเข้าเข้าหายากเป็นคนดุเป็นคนแบบเป็นคุณครูมาก่อนนู่นเนี่ยแต่จริงๆแล้วคุณแดงมีมุมที่ friendly
อ่า ใช่ค่ะ น่ารักมีน่ารัก
มีมีมีมุมที่น่ารักจริงๆ
หยอกหยอกล้อเล่นกันนักข่าวค่อนข้างบ่อย
ใช่ต้องบอกว่าหลังจากที่ทำงานแล้วก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณแดงอยู่เรื่อยๆตั้งแต่สมัยก่อนอะไรเงี้ยก็แบบจะก็พูดได้เลยนะว่าคุณแดงเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักแล้วก็พูดจามีเหตุผล
อืมค่ะ อืม อืม
แล้วเป็นคนของวงการบันเทิงที่แบบเป็นปูชนียบุคคลอะที่แฟ้มต้องบันทึกไว้อะ
อ่า <laughs> ใช่ใช่
ว่าคนนี้นี่แบบหาตัวจับยากนะ
ใช่ค่ะใช่
ในวงการทีวีวงการภาพยนตร์เอ้ยวงการละครเนี่ยต้องคุณแดงนะสุรางค์เปรมปีอุ้ยก็จะมาอวยกันเกินไปนะรู้สึกว่า
อืม อ่ะ ต่อไปเพลงก็ไม่ต้องหมอบคานแล้วสิพี่แป๋วเวลาสัมภาษณ์คุณแดงอ่ะ
ไม่ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวนี้เข้าถึงตัวได้ได้ง่ายแล้ว
<laughs> ไม่ต้องหมอบไม่ต้องหมอบคานแล้วเออ
เอาละอะเพน
อ่ะ ข่าวต่อไปเลยไหมพี่แป๋วอ่าพูดถึงข่าววิวาห์เอ้ยข่าวดีๆอีกอีกข่าวอีกข่าวนึงก็คือล่าสุดเนี่ยน้องเอ่อแนนชลิตาได้ได้มั่นหมายไปเรียบร้อยแล้วพี่แป๋วกับหนุ่มนักธุรกิจนะคะ
ข่าวต่อไปเลยดีกว่า อืม
ชื่อเม่นธนวัฒน์ค่ะอ๋อซึ่งมั่นไปเมื่อวันเสาร์ที่สิบไอ้วันที่สิบแปดมีนาที่ผ่านมา
อืม
ซึ่งคนนี้เขาก็คบมาค่อนข้างสักพักหนึ่งพี่แป๋วอืม
อืมน้องแนนชลิตาเออก็เป็นดาราเก่าเนอะก็เดี๋ยวนี้ก็ไปหัน่เอาดีพิธีกรพิธีกรอะไรก็ว่ากันไปค่ะ
อ่า ใช อ่าก็ซึ่งก่อนก่อนเขามั่นมั่นเสร็จเนี่ยก็จะมีพิธี เอ่อมงคลสมรสจัด
อืม
วิธีแต่งงานนั่นเองก็คือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่จะถึงนี้ก็คือเหมือนแบบว่าอ่ะคนคือเดี๋ยวนี้หาน้อยนะพี่บ่าวที่แบบว่ามั่นวันหนึ่งแต่งวันหนึ่งพูดถึงนะส่วนใหญ่จะเป็น
อืม อืม มั่นเช้าแต่งเย็น
มั่นเสร็จมั่นเสร็จแล้วก็แต่งเย็นเลยอะไรอย่างงี้อ่าก็คือ
อืม ถ้าเกิดว่าเพนแต่งเอาง่ายๆนะเช้ามั่นเย็นแต่งไปเลย
วันเดียวเลย วันเดียวเลยพี่บ่าว
ผู้คนหรือว่าแขกเรือจะได้ไม่ลำบาก
ไม่เปลืองตังค์
เออ เจ้าภาพจะได้ไม่ลำบากไม่เปลืองสตางค์ด้วยแขกที่ไปร่วมงานก็ง่ายๆ
อ่าอ่ะ
จะได้ไม่ต้องไปหลายวัน
ใช่ค่ะ อ่า
ชุดก็ไม่ต้องเยอะแยะ
ไม่ต้องเยอะแยะอ่ะจริงๆแล้วในงานนี้ก็จะมีมีทั้งเมเอ่อเมเฟื่องอารมณ์เพราะว่าเขาก็เป็นญาติกันนะพี่แบบนะอ่าแล้วก็จะมีที่ที่คนอาจจะแบบว่าอุ้ยเซอร์ไพรส์หรืออาจจะแบบอุ้ยยังไงเป็นเป็นประหนึ่งในครอบครัวอีกคนหนึ่งหรือเปล่าก็คือจอยลีลานี
อืม อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อื
อ่าแต่อาจจะไม่ได้ถ่ายกับเฟรมเดียวกับน็อตวรลิศ
ม อืม
ใช่ไหมพี่แบบ
หมายถึงว่าไม่ได้ถ่ายเฟรมเดียวกันยังไง
อ่ะก็คือแบบว่าอ่ะก็เป็นเขาก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันอยู่ใช่ไหมล่ะแต่ภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้คือภาพที่ออกมาเนี่ยมันไม่มีจอยลีลานี
อ่ะก็กิ๊กกันอยู่ใช่ อื
กับเอ่อกับน็อตอ่าแต่คนก็คิดว่าโอ้ยอันนี้เป็นการแบบว่าเออมาดูแบบเรียกอะไรนะดูอะไรนะพี่เปียวมาดูงานหรือเปล่าซ้อมซ้อมอะไรอย่างงี้
มกับน็อตอื ม ดูงาน ศึกษาศึกษางานด้วยก่อนว่า เขาทำอะไรยังไงพิธีมั่นจะต้องทำยังไงขันมงขันหมากสินสอดเท่าไหร่
อ่าใช่ค่ะ ใช่แล้วใช่แล้ว
นะ สู่ขอยังไงเจ้าแบบเจ้าภาพฝั่งผู้ใหญ่เจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรยังไงก็ต้องศึกษากันไปนะอ่ะเรื่องอย่างนี้ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้นะเพน
อืม อืม อ่า ใช่แล้ว
ต้องศึกษาก็ต้องแบบว่าเออเรื่องพิธีการอ่ะสำคัญเหมือนกันนะ
ใช่ใช่อ่ะพูดถึงอีกคู่หนึ่งพี่แป๋วที่ล่าสุดเนี่ยก็คือเขากำหนดการไปแล้วว่าแต่จะแต่งวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เมษายน
ค่ะ
ซึ่งเป็นคู่ของชาคริตกับวุ้นเส้นนั่นเองพี่แป๋วแต่ล่าสุดเนี่ยเขามีการ์ดออกมาแล้วพี่แป๋ว
อืม ค่ะ
การ์ดสวยงามเลยทีเดียวแบบเป็นเป็นแบบว่าชาคริตกับวุ้นเส้นแบบเป็นพายแบบอะพี่แป๋วขอกอดเขาเอ้ยแบบเขาเรียกอะไรนะเอ่อวุ้นเส้นนอนตากชาคริตเอ่ออยู่บนเอ่อวุ้นเส้นอะอยู่บนตักชาคริตน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้อ่ะ
อืม อืม ก็เป็นภาพที่น่ารักหวานแหววกุ๊กกิ๊ก
อืมหวานแหววก็เดี๋ยวจะมีภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นการ์ดอ่า
ว่าจะหวานแหววขนาดไหนก็คือเป็นการที่แจกแขกเรือ
ใช่แล้ว
และผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงรวมไปถึงผู้ใหญ่ที่อยู่นอกวงการบันเทิงด้วย
อืม ใช
ให้ได้ได้ไปร่วมงานกันในวันเป็นสักขีพยาน
่ อืม
ในความรักของทั้งคู่ให้ยืนยาวกันไปตลอดรอดฝั่งแล้วก็แบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคุณเนาะ
อืม ใช่เพราะว่าที่
แล้วก็อยากจะรู้หน้าตาของแฟนลูกชายหรือลูกสาวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของชาคริตกับวุ้นเส้นหน้าตาเป็นไงนะ
อ่าใช่พี่
จะต้องสวยหล่อนะ
แล้วก็ที่การ์ดเนี่ยเขียนไว้พี่แป๋วเขียนว่า for for eternity ซึ่งแปลว่ารักชั่วนิรันดร์ดูนะน่ารักหวานแหววนะพี่แป๋วนะพี่แป๋วจะเขียนอะไรอะการ์ดอะ
นั่น ไม่เป็นไรขอให้มีวันนั้นก่อนเรื่องการ์ดเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันมันเป็นเรื่องของอนาคต
อ๋อเหรอเหรอ อ่า อ่า
นะเราไม่รีบร้อน
อ่ะ เราไม่รีบร้อนนะ
อ่ะ
อ่ะพี่แป๋วมีข่าวหนึ่งอะไรนะ
โอเคค่ะอ่ะเรื่อง อีกหนึ่งข่าวที่แบบก็เกิดขึ้นในวงการทีวีบ้านเรากับรายการกบนอกกะลาของทีวีบุรพาอ่ะถ้าเกิดพูดถึงทีวีบุรพาเนี่ยเราต้องนึกถึงเช็คนะทำใช่ไหม
อืมอาจจะเรื่อง ใช่ค่ะ อืม เออพี่เช็คพี่เช็ค
พุทธสุทธิพงษ์ธรรมวุฒิซึ่งเป็นเจ้าพ่อที่แบบว่า
อ่าค่ะ เป็นโลโก้มากนะรายการสารคดี
คอคนก็รายการของเขาแล้วก็กบนอกกะลาก็เป็นรายการที่
ค่ะ
เป็นเรื่องราวของสารคดีอ่ะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องพวกผู้คนของสัตว์ของอะไรอย่างอย่างเงี้ยคือเป็นสารคดีที่แบบว่าดูแล้วก็ก็ให้แง่คิดแง่มุมอะไรเยอะแยะมากมายรายการดีๆใช่
อืม อืมค่ะ อืม ให้คิดอ่ารายการดีๆนะพี่แป๋วอืม
ล่าสุดค่ะมีกลุ่มผู้รักนกและธรรมชาติได้ทำหนังสือร้องกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็คือเขาก็ไปร้องเรียนเขาบอกว่าให้เอาผิดกับกบกบรายการกบนักล่าก็คือคือในในเทปนั้นนะคะชื่อตอนว่านกนักล่าภารกิจเจ้าเวหาเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของชาวบ้านที่เลี้ยงเหยี่ยว
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เลี้ยงเหยี่ยวนะเพนแล้วก็ให้เหยี่ยวเนี่ยไปแบบเป็นล่าเหยื่อย่าพวกล่าพวกนก
อืม อ
พวกปืลาเพื่อจะเอามาให้ชาวบ้าน
ม เอาทำกินเลยหรือว่าอะไรพี่อืมอืมค่ะ
ทำกินทำขายทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นการแบบว่าเลี้ยงเหยี่ยวเพื่ออาชีพ
อ่าอ่า ค่ะ
ซึ่งทางนักอนุรักษ์เนี่ยเขาก็มองว่ามันเป็นผิดศีลธรรมและเป็นเรื่องที่แบบว่ามาส่งเสริมอะเป็นการส่งเสริมให้คนไป
อืม เออเหมือนแบบว่าคนคนดูแล้วก็อาจจะแบบว่าอ้าวทำไมไป
เป็น
รายการส่งเสริมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
ใช่เป็นการทรมานสัตว์ขัดต่อศีลธรรมด้วยก็เลยร้องขอให้มีการดำเนินคดีอะไรยังไงซึ่งเราก็สัมภาษณ์ทางพี่เช็ค
อ่าค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
พี่เช็คก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายการของเราไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นแต่รายละเอียดเนี่ยเขาไม่รู้
ค่ะ อืม
ว่าเป็นยังไงคือก็เลยให้คุยกับโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์เขาก็ชี้แจงอะนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
โปรดิวเซอร์อ่าค่ะ
สิ่งที่ชาวบ้านทำเนี่ยเขาศึกษาแล้วคือเขา research ข้อมูลแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมาย
อืม ค่ะ
ก็คือเขาก็ได้รับใบอะไรเรียบร้อย
อนุญาตแล้วค่ะ
ใช่อนุญาตแล้วที่จะให้ทำอย่างนั้นได้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางครั้งเขาไปเจอเหตุการณ์อะไรที่มันแบบว่าถึงแม้จะทารุณสัตว์หรือว่าอะไรจริงๆเนี่ยเขาก็อยากจะนำเขาก็ต้องนำเสนอในแง่มุมที่มันจริงๆให้กับชาวบ้านหรือประชาชนอย่างเราเนี่ยได้เห็นได้รู้ว่ามันเป็นยังไงจริงๆที่ผ่านมานะเขาโดนโจมตีในอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่เขาไม่ได้มีโอกาสมาชี้แจงอะไรใดๆทั้งสิ้นเขาบอกทางรายการอะยินดีที่จะแบบให้ทางการหรือว่าใครไปตรวจสอบเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
อืมค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมค่ะ อืมก็วันนี้เขาก็ได้ชี้แจงแล้วอืม
นะจริงๆแล้ว ชี้แจงแล้วว่าจริงๆแล้วเขาก็
ค่ะ ไม่ได้มีจุดประสงค์
ใช่ไม่ได้เป็นจุดสองจริงๆแล้วรายการของเขาเนี่ยก็จะนำเสนอเรื่องราวเกิดแบบนี้อยู่บ่อยๆอยู่แล้ว
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบนักเขาคงเป็นเจตนาดีๆจริงๆไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าทารุณสัตว์หรือขัดต่อศีลธรรมผิดกฎหมาย
เจตนาดีที่อยากให้ผู้ชมได้ อืม อืม
คือเขาศึกษามาอย่างดีแล้ว
อืม ค่ะ
ว่าทำว่าว่ามันเป็นเรื่องที่สามารถที่จะนำเสนอได้แต่นี่ทางกลุ่มอนุรักษ์เขาก็มีสิทธิ์นะนะ
ค่ะ
ที่จะแบบว่าเขารัก นกรักสัตว์รักป่าอะไรเงี้ยเขาก็ต้องแบบ
อา
ร้องเรียนกันไปเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ตอนนี้นะคะท่านผู้ชม
อาค่ะ ก็ได้ออกมาชี้แจงกันเรียบร้อยแล้วอืมก็ต้อง
ใช่ค่ะท่านผู้ชมคะเวลาของเราหมดลงแล้วเอาก่อนไปนะคะเราต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรนะคะ
หมดแล้วค่ะ ชุดสวยๆ
จากชีต้านะคะเห็นไหมคะแบลที่สุดเลยค่ะ
จากชีต้าค่ะ <laughs> แวว แววมากค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ